สวัสดีครับ คนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎนะครับ ประจำช่วงเดือนกันยายนนะครับ คนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎนะครับ ในหลักของโหราศาสตร์นะฮะ ถือว่าเป็นช่วงนะฮะที่ดวงของคุณนั้นนะฮะ เป็นช่วงฟ้าเปิดแล้วกันนะฮะ ต้องใช้คำนี้ครับ เหตุผลในหลักของโหราศาสตร์นะครับ ถือว่าตัวแทนครับในเรื่องเกี่ยวกับดาวหลายๆดวงนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดาวการงาน ดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน มีตำแหน่งโดดเด่นครับ ในช่วงเดือนกันยายนนี้ครับ ดาวการงานของคุณณขณะนี้ครับ ในช่วงหลังจากเดือนที่ผ่านมานะฮะ เรียกว่าดาวอังคารนะครับ ซึ่งก็คือดาวเลขสามนะฮะ ในแผนภูมิที่อาจารย์ผูกดวงให้คุณดูนะฮะ ดาวอังคารเนี่ยในตำแหน่งตรงจุดนี้ครับ หลังจากวันที่ สิบแปด นะฮะ สิงหาคมที่ผ่านมาครับ ดาวการงานนะเข้าสู่ตำแหน่งครับที่โดดเด่นครับ ภาษาหมอดูเขาเรียกตำแหน่งมหาจักรครับมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้อะไรจะต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงนะ มันแปลว่าตำแหน่งตรงจุดนี้ครับ เป็นตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่นะ การงานมีมุมของการคึกคักนะฮะ มีมุมของความลงตัว อะไรก็ตามทีที่อึดอัดทุกข์ใจ มีมุมที่ไม่ลงตัวในช่วงก่อนหน้าครับ หลังจากนี้ไปจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น ถ้าคุณนั้นเป็นคนที่มีความขยัน มีความตั้งใจ มีความวิริยะอุตสาหะเป็นเครื่องนำพาแล้ว หลายสิ่งหลายอย่างหลังจากนี้ไปจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นครับ ใครที่ต้องการที่จะริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ต้องการที่จะลงทุนอะไรใหม่ๆนะฮะ สามารถที่จะลงทุนได้ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนในหลักโหราศาสตร์ปุ๊บเนี่ยนะฮะ ถ้าเรามองในเรื่องเกี่ยวกับการค้าขายครับ ใครก็ตามทีที่อาจารย์ค้าขายนะเป็นพ่อค้าแม่ค้าดีหรือเปล่าล่ะ ในจังหวัดตอนนี้ครับ ภาพรวมของคุณนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฮะ อย่างแน่นอนครับ อาจารย์ผู้ขอการันตีเลยนะครับ และตรงจุดนี้ครับ เมื่องานมันดีแล้ว เรื่องเกี่ยวกับเงินทองของคุณนั้นก็ดีตามไปด้วย นะฮะ เพราะว่าดาวการเงินของคุณเนี่ย หลักโหราศาสตร์เนี่ย เรียกว่าดาวพระอาทิตย์คือเลขหนึ่งเนี่ยนะครับ ณ ขณะนี้ครับ มีตำแหน่งนะ ภาษาโหราศาสตร์ไทยเขาเรียกเกษตราธิบดี นะ เกษตรแปลว่ามั่นคงนะครับ เลขหนึ่งเนี่ยอยู่ตำแหน่งเนี่ย ตรงจุดนี้เนี่ย ตำแหน่ง เอ่อ แปดนาฬิกานะ มันมีตำแหน่งของความมั่นคงเกิดขึ้นนะฮะ ซึ่งจะมีผลนะฮะ ไปจนถึงช่วงกลางเดือนนะ กันยายนนะครับ แต่พอเลยหลังจากช่วงกลางเดือนกันยายนปุ๊บ ดาวพระอาทิตย์หรือเลขหนึ่งตรงจุดนี้เนี่ยย้ายราศีนะฮะ ไปอีกตำแหน่งหนึ่งนะฮะ ซึ่งต้องระวังนิดหน่อยคือใช้จ่ายเยอะนะ นะการทำอะไรก็ตามทีมีเกณฑ์ของการขัดผลประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากที่จะทำอะไรอยากที่จะวางแผนเก็บเงินเก็บทองนะเช่นมีลูกหนี้อะไรแบบเนี้ยนะฮะนะขอความอนุเคราะห์ลูกหนี้นะฮะก่อนช่วงกลางเดือนดีที่สุดแต่สมมุติว่าถ้าเลยหลังจากช่วงกลางเดือนปุ๊บเนี่ยปัญหามันเยอะนะในเรื่องเกี่ยวกับการที่จะไปทวงตังทวงหนี้อะไรเนี่ยต้องใช้แรงฮึดนะใช้กำลังเนี่ยนะการขู่เข็นบังคับเนี่ยได้ยากเพราะฉะนั้นงานดี เงินดีแต่เงินดีจนถึงช่วงกลางเดือนพอช่วงเลยหลังจากกลางเดือนไปนะใช้จ่ายเยอะนะหรือการที่จะทำอะไรก็ตามทีที่เรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินมักมีปัญหาถ้าคุณจะกู้ธนาคาร นะคุณเรื่องของการเงินคุณก็คุยกันก่อนแหละก่อนช่วงกลางเดือนได้ก็จะเป็นมุมที่ดีครับตามนี้เนาะส่วนในพื้นฐานดวงเนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับความรักล่ะเป็นอย่างไรบ้างตามพื้นฐานดวงเนี่ยนะครับหลักโหราศาสตร์แล้วดาวความรักของคุณนั้นยังโคจรอยู่ในมุมที่ไม่ได้โดดเด่นมากจริงๆดวงคุณเนี่ยหลักโหราศาสตร์นะมันมีดาวดาวศุกร์ภาษาหมอดูคือเลขหกคุณเห็นไหมในตารางเนี่ยนะอยู่ที่ลัคนาราศีเกิดนะครับแล้วก็มีดาวเกตคือเลขเก้านะอยู่ที่ลัคนาราศีเกิดของคุณเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นจุดที่มีนะเสน่ห์ในพื้นฐานดวงของคุณนะต้องบอกอย่างนี้นะฮะแต่ในมุมของโหราศาสตร์บอกว่าดาวคู่ครองเนี่ยมันอยู่ในภพหรืออยู่ในมุมอับเนี่ยนะบางทีนั้นเสน่ห์ก็สร้างปัญหาให้กับตัวเรา นะใครมีแฟนอยู่อาจจะมีคนมาจีบเพิ่มอ่ะไอ้อย่างเงี้ยสวยได้สวยเพิ่มมันจะดีป่ะล่ะมันก็ไม่ดีไงตรงจุดนี้ก็ต้องระวังไว้นะฮะหรือ เราจะไปจีบใครก็ตามทีบางทีเนี่ยคนคนนั้นเนี่ย ต้องดูนะทางหนีทีไล่ให้ดีๆไม่งั้นเขาอาจจะมีคู่อยู่หรือเปล่าเออมันเป็นแบบนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นแปลว่าพื้นฐานดวงในเรื่องเกี่ยวข้องความรักอาจจะต้องระแวดระวังนิดหนึ่งในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับแต่นี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์ใครที่อยากที่จะรู้ดวงมากกว่านี้เป็นการส่วนตัวกับผมอาจารย์ภู่นัดหมายอาจารย์ภู่ได้ที่ ไลน์ แอท ไซน์ horomaster และใครที่อยากที่จะเสริมดวงชะตาชีวิตนะฮะแผ่นมงคลชะตาชีวิตแผ่นละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจารดวงของท่านไว้นะอาจารย์ภู่เป็นคนจารึกให้ก็สนใจก็ แอท ไซน์ horomaster เช่นเดียวกันนะครับผมมีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ